ชูก้า ไอด้า ห้ามไปไหนพี่จะขังพวกเธออยู่ตรงนี้ ห้ามไปไหนเด็ดขาดพวกเธอจะต้องอยู่ที่นี่ตลอดไปจนกว่าพ่อเธอจะมา ฮะ ไปก่อน ลาก่อนนะยะ จะได้สบายไม่ต้องหงุดหงิดเพราะมัน นั่งเล่นโทรศัพท์ดีกว่า โอ้ยพี่ นี่เราโดนขังกันแล้ว อืมพี่ พี่สาวใจร้าย หิวจังเลยอ่ะยังไม่ได้กินข้าวเช้ามาเลย เอ้ยจะทำยังไงดีล่ะคะ เราจะออกกันไงล่ะนี่ คุณพ่อบอกว่าคุณพ่อจะเอาอาหารมาให้อ่ะแต่ว่าถ้าพี่ขัง แบบเนี้ย เราคงไปกินไม่ได้แล้วแหละเขาน่าจะกินหมดแล้วอ่ะ พี่สาวคนนี้ใจร้ายจริงๆหนูจะไปฟ้องพ่อ แต่คุณพ่อ ไม่ได้ส่งมากับมือนะพ่อให้ ให้คนส่งอาหารมาส่งแทนอ่ะ พ่อสั่งอาหารมาให้พวกเรา แล้วก็ให้คนเขามาส่ง แล้วคุณพ่อจะกลับมาอีกหนึ่งปีเลยนะ คุณพ่อหนูคิดถึงคุณพ่อ อืม อะ มีใครมากด กริ่งน่ะเดี๋ยวต้องไปดูก่อน มีอะไรเหรอจ๊ะ อ๋อพอดีว่าผมมาส่งอาหารครับ เอ๊ะ อาหารเราไม่ได้สั่งนี่ หรือพ่อของเขาน่าจะสั่งมาให้ อืมอย่างนี้ดีเลยจะได้กินให้หมดเกลี้ยง อ๋อโอเคค่ะ กี่บาทแล้วคะ อ๋อ จ่ายไปแล้วครับ อ๋อค่ะนี่ครับของขอบคุณค่ะ ฮะ จะได้กินอย่างสะใจ ดูสิสั่งอะไรมาให้ โห น่ากิน เหลืออีกอัน เก็บใส่ในตู้เย็นก่อน แล้วก็ค่อยกินตอนเย็นต่อ กินแล้วดีกว่า น่ากินจัง อืม อร่อยมาก จะไม่เก็บให้พวกนู้นกินเลย อืม โชคดีนะ หัวหน้ามาหลอกใช้ฉัน ให้มาเลี้ยงลูกหัวหน้า เสร็จฉันละ อืม อร่อย พี่ หนูปวดหัว หนูปวดท้องด้วย หนูหิวข้าว เราต้องออกจากที่นี่ให้ได้นะ น่าจะออกยังไงเหรอคะ เปิดเดี๋ยวนี้ พี่ เปิดเดี๋ยวนี้ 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 มีอะไร ผมหิวข้าว อยู่ไปบนนั้นแหละ ไม่ต้องกิน ฮะ เดี๋ยวฉันไปหาเพื่อนละก่อนนะ ไปละ ไปหาเพื่อนดีกว่า บ้านเพื่อนอยู่ไหนละ อ๋อ อยู่นู่น เดี๋ยวไปหาก่อน ถึงละ เข้าบ้านเพื่อนดีกว่า เธออยู่ไหม อ๋อ อยู่อยู่เข้ามาเลย โอเค อ๋อ ได้ยินพี่เขาจะไปหาเพื่อน นั้นเราก็มีโอกาสที่จะได้ลงเลยสิ เออ ใช่ใช่ใช่ น้องเป็นหวัดเหรอ เออ ไม่รู้อะ จำได้ไหมรหัสที่พ่อให้อ่ะ จำได้อยู่นะ เคเคไปไป เดี๋ยวพี่เขียน เท่าไรเท่าไร ศูนย์ สอง ห้า สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ ตริง ได้แล้ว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  ว้าว ลงมาแล้ว เดี๋ยวต้องปิดก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวพี่เขากลับมาเห็นแน่ มามามาหาอะไรกินกัน นี่เหรอถุงที่พ่อซื้อให้มางั้นเรามากินกันเถอะ แต่ว่าทำไมเหลืออันเดียว ล่ะ หรือว่าพี่เขากินแล้วอ่ะ แต่ว่าพ่อบอกว่าจะสั่งกุ้ง lobster ทั้งสอง แต่ว่านี่เหลืออันเดียว ก็พี่เขาก็สิกินนะดิ อืมนะไม่เป็นไรนะเราแบ่งกันกิน โอเค อืม อร่อยจังเลยเนาะ ใช่ กินหมดแล้วไป ไปแล้ว เราจะต้องหาอะไรกิน ไม่ไม่อะเราเราอิ่มแล้ว เราจะต้อง อืม ไม่รู้สิ จะไปไหนต่อล่ะ เราไปเล่นสนามเด็กเล่นกัน โอเค ไป โอ้คุณพ่อโทรมา รอแป๊บนึงนะ ว่าไงครับพ่อ เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างลูก อืม ผมจะบอกให้อะครับเพราะว่า โอ้ อืม พ่อ พ่อ พ่อต้องมี พ่อมีงาน มีงานใหญ่อะพ่อไปก่อนนะ แต่เดี๋ยวพ่อกลับมาถ้าพ่อว่างๆเออครับ แต่ พ่อไปก่อนนะลูก ครับ อ้าว พี่ ไม่เป็นไร มา ไม่เป็นไร ฉันไปฉันกลับบ้านก่อนนะเธอ พี่สาวมาแล้ว ทำไงดี รีบหนีก่อน แม่จะหนีไปที่ไหน ซ่อนก่อน ซ่อนก่อน เข้าบ้านดีกว่า เฮ้ย วันนี้หัวหน้าให้กลับบ้านได้แล้ว เย้ ปีหน้าจะได้ไม่ต้อง ไม่ต้องไป จะได้กลับวันนี้เลยคิดถึงลูกอยากไปหาลูกดีกว่า กดถ่าย ยังนะถ่ายยัง อืม ถึงแล้ว อ้าว มาทำอะไรกันตรงนี้นี่ เป็นไรกัน พ่อกลับมาได้ไง และดึงแขนน้องทำไมเนี่ย อ๋อ น้องเขาซนนะครับ เขาจะไปหา พี่สาวเขาโกรธพี่สาวครับ เอาแล้วโกรธทำไมเขาล่ะ คือว่า ว่าหนูกลัว เป็นไร แล้วเมื่อกี้ มีอะไรทำไมถึงกลัวพี่สาวเขา เขาพี่สาวตอนที่พ่อไปทำงานพี่สาวตีหนูไม่ให้หนูกินข้าว แล้วก็พี่สาวก็ขัง พี่ชูก้าและก็หนูอยู่ที่ห้อง ใต้หลังคา แล้วพี่ก็ไม่ให้กินอะไรและอาหารที่พ่อมาให้กุ้ง ล็อบสเตอร์ พี่สาวก็กิน อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ไม่ต้องร้องนะ ไม่ต้องร้อง เดี๋ยวพ่อจัดการให้ เดี๋ยวเอาเป็นอย่างนี้ไหม เดี๋ยวให้ชูก้า กับ กับไอด้าไปเข้าเข้าบ้านพี่ก่อน เดี๋ยวพ่อจะแอบไปดูหลังบ้าน ว่าจริงไหมว่าพี่จะทำอะไรหนู โอเคไหม โอเคค่ะ มาโอเคนะ เดี๋ยวพ่อไปไปซ่อนหลังบ้านก่อน โอเคค่ะ โอเค ดูตรงนี้แหละ ไป เร็ว โอเคนะหนึ่งสองสามไป พี่จับมือหนูด้วยหนูกลัว โอเคปะ ทำตัวให้ปกติโอเค ค่ะ หนึ่ง สองสาม พี่สนุกมากเลยนะ อืมใช่ค่ะ อ้าวนี่ ว่าไงครับ ออกมาได้ไงจากห้องใต้หลังคา อ่ะก็ผมมีโค้ดนะครับแบแบ นี่อีเด็กดื้อ แกนี่มัน ช่างน่ารำคาญที่สุดเลย มานี่ ใช่พี่ปล่อยเนาะปล่อยผม มานี่เลย ทั้งสองคน ซนมากใช่ไหม ได้ อี เฮ้ย ไม่ได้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 แล้วไม่ได้แล้ว จริงแล้วจริงแล้วจริงแล้ว แน่หยุด ฉันไม่ได้ทำฉันไม่ได้ทำ เน่ หยุดเดี๋ยวนี้เลย คุณทำอะไรกับลูกผม ฉันไม่ได้ทำนั่นนี่แหละต้องทำให้ฉันทำ ผมไม่เชื่อผมเชื่อลูกผมลูกผม บอกทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำกับเขาแล้ว มันโกหกมันโกหก ผมไล่คุณออก อืมจะไล่ก็ไล่เลย คุณพ่อครับ คุณพ่อ ออกไปจากบ้านผมและคุณไม่ต้องมาเลี้ยงลูกผมแล้ว อืมได้ ฉันไปแน่ ถือไว้ทำไม ฉันไปแน่ ไม่เป็นไรนะ ครับ ไม่เป็นไรนะเด็กๆค่ะไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวพ่อพาไปกิน ร้านอาหารไปกินชาบูกันไหม ไปค่ะ โอเค แต่ว่าต้องหยุดร้องก่อนนะ ถ้าไม่หยุดพ่อจะไม่พาไป ค่ะ โอเค เก่งมากไป เดี๋ยวพ่อพาไปกินชาบู เย้ มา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 ไปกินชาบูกันสำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับละครสั้นเรื่อง พี่เลี้ยงใจร้าย ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ หรือว่าคอมเมนต์ก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ชาก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ค่ะ
Can you be my friend? Can you be my lover up until the very end? Let me show you love, oh no pretend.